สวัสดีค่ะตันผมมีพี่น้องทุกผู้ทุกคนค่ะวันนี้ได้มาสอนลองฟอนต์ภาษาขืนในเครื่อง Mac Apple นี่ค่ะ ใครมีคอมพิวเตอร์ Apple เครื่อง Mac ก็สามารถลงฟอนต์ภาษาขืน Unicode สำหรับใจในอินเทอร์เน็ต ในที่ต่างๆได้ค่ะ ออนต่างสุดเนี่ยถ้าใครมีฟอนต์แต่ก็ ไปดาวน์โหลดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เก่งตุง ดอท โอ อาร์ จี เนี่ยตัวนี้ค่ะนะ คติได้เอาลิงก์มันใส่ไว้ปันในหันค่ะเลิกเอา ฟอนต์ที่ชื่อว่า ไต้ทำ ยู เอ็น Mac นี่ค่ะนะการว่าดาวน์โหลดมาเยอะก็ที่ได้ไฟล์ตัวนี้มาค่ะมันเป็นไฟล์ชิปเอามาคลายไฟล์ชิปนี้ออกค่ะ คลายไฟล์ชิปนี้ออกมาแล้วก็ มันที่ไลโฟลเดอร์โฟลเดอร์หนึ่งมาค่ะนะ ตัวนี้ค่ะ เข้าไปตัวตั้งใน เข้าไปตัวตั้งในมีสี่ตัวค่ะตัวอันต่างสุดเนี่ยเป็น คีย์แมป ว่าตัวไหนอยู่ที่ไหน ตัวก้าตัวค่าอยู่ที่ไหนแล้วก็รวมปองกับวิธีพิมพ์มันอีกหนึ่งใส่ไว้ปันในนี้แหละค่ะ ตัวต่อมาเนี่ยก็คือ ตัวฟอนต์มันไตทำ เค เอ็กซ์ นี่กันนะย่อมาจากคืนนี่ค่ะแล้วก็ ไอ โอ เอส ทู ดอท ที ที เอฟ ตัวนี้ค่ะนะ เอามาเปิดตัวนี้ค่ะ คลิกผายขวาหรือต่อยสองนิ้วนี่ค่ะของ Mac นี่ค่ะนะแล้วก็ Open with โดย Font Book อีกค่ะนะ พอเปิดโดยตัวนี้เรียบร้อย เราก็มาแตกตีคำว่า install font นี่ค่ะ เราก็แตก install แตก install แล้วพอขึ้นตัวนี้มาติ๊กอีกค่ะแล้วก็เลือก โอเค ถือว่าการลงฟอนต์ภาษาขืนนั้นใน Mac เรียบร้อยอะค่ะกำนี้กึดคีย์บอร์ดมัน จูกาจูกาฟอนต์ไงมันยังสามารถพิมพ์ได้แต่แต่ว่าพอเปิดเตรียมมาใน Facebook ในตีต่างๆเราสามารถที่ที่อ่านได้ก็แต่ว่าเขาจางพิมพ์เติม มาตัวคีย์บอร์ดนี้กันค่ะในเรื่องนี้คำมีไว้สามภาษามีอังกฤษมีไทยมีหมัน เพราะฉะนั้นเรามาลองของเขาเพิ่มเข้าไปแทนค่ะ วิธีการก็คือ copy เอาถึงสองไฟล์นี้ไปค่ะนะ ตัวหนึ่งเป็นตัวฟอนต์ตัวคีย์บอร์ดมันตัวหนึ่งเป็นตัวไอคอนมันค่ะ copy ถึงสองตัวนี้ค่ะนะแล้วก็มาที่เครื่อง Mac ของเรา ไปที่ Library ค่ะ เข้ามาที่ Library แล้วก็มาหาที่ Keyboard Layout เข้ามาแล้วเอาสองไฟล์เขา copy เหมือนเจ้านั้นค่ะมาวางไว้ในนี้ วางไว้ในนี้ โอเคครับเพราะว่าคอมจะเข้าใส่ รหัสไว้มันที่บอกคือใส่รหัสค่ะก็ใส่รหัสไป ใส่รหัสไป นี่ค่ะ ถือว่าเป็นการลองคีย์บอร์ดเรียบร้อย ก็แต่ว่ายังพิมพ์เลย แต่เขาที่ไปเอาคีย์บอร์ดที่เขาลองไปนั้นคือมันออกมาอยู่ที่นี่จากนี้สามารถพิมพ์ได้ค่ะกำนี้เขามาที่ System Preference นี่ค่ะ แล้วมาที่ Language นี่ค่ะนะ เข้ามาที่นี่แล้วมาที่ Keyboard Preference นี่ค่ะ เข้ามานี่แล้วมาที่เครื่องหมายบวกตั้งนานนี่อ่าแตะเข้าไป แล้วก็มาที่ Other ตัวนี้ค่ะเพราะว่าคลิกไปแล้วที่หันว่าตัวที่เราลองเพิ่มเติมนั้นมันมีสังก้อยๆในนี้เลือกตัวนี้ค่ะนะไตทำ ยู เอ็น นี่ค่ะเลือกแล้วก็ add ตัวนี้ค่ะ ก็ถือว่ามาที่นี้เรียบร้อยค่ะ ปิดไปเอามาตัวคีย์บอร์ดที่นี้กันนี้เขาที่หันว่ามีภาษาของเขาเพิ่มขึ้นมาแล้วค่ะกำนี้เขาสามารถพิมพ์ที่ไหนก็ได้ในเครื่องแม็กเอามาจำตัวกันเนาะเขาไม่ต้องไปเลือกฟอนต์ค่ะ ในแม็กนี่มันมันดีเหมือนนี่ค่ะนะมันจำเป็นลองเลือกฟอนต์อ่ะพิมพ์ที่ไหนก็ออกที่หันค่ะเอามาตัวในนี้ค่ะเนาะเอามาพิมพ์ตัวในนี้ค่ะ <coughs> เอาที่พิมพ์สังดีเนี่ยก็อย่าไปลืมเลือกคีย์บอร์ด เป็นไตทำเอ็นค่ะเอาพิมพ์ที่นี่เอาว่าพระมหาแสงแดงนี่กันนะ วิธีพิมพ์มันอ่ามีวิธีพิมพ์มันง่ายๆอีกหนึ่งค่ะ มันที่เปิ่งกับอีกหนึ่งเปิ่งกับเปิ่นก็คือไม่สระทุกอย่างต้องจอมหลังเปลี่ยนจนะค่ะ ไม่สระทุกอย่างต้องจอมหลังเปลี่ยนจนะเหมือนไม่เก๋ไม่เก๋ไม่แก๋ไม่โกไม่ไก่หางระนี่ค่ะเจอเนี่ยต้องพิมพ์จอมหลังเปลี่ยนจนะตัวอย่างเหมือนเขาพิมพ์กับว่าเก๋อีน้องเขาต้องใส่ก้าไก่ต่างๆแล้วก็ใส่ไม่เก๋มันจึงที่กลายเป็นเก๋ค่ะเก๋เก๋นี่พิมพ์ไม่เก๋ต่างอะไรต้องก้าไก่ใส่ไม่เก๋มันจึงที่กลายเป็นเก๋ค่ะเอาว่าใจต้องพิมพ์จ้าจานนั่นต่างแต่ก็ใส่ไม่ไก่มันจึงที่เป็นจ้าจานจึงที่เป็นใจ เพราะฉะนั้นกำนี่ตัวพิเศษทั้งตัวหนึ่งที่สามารถที่ที่เฮ็ดคือเอ่อตัวเปลี่ยนจนะต่างๆในไปเป็นตัวพัดค่ะก็คือตัวพิเศษที่อ่าเหมือนดังในคีย์แมปที่ข้าปันไว้นี่ค่ะนะอ่าตัวนี้กำกับคีย์แมปคืออยู่ที่อยู่ที่นี่ค่ะอยู่ที่ตัว J ภาษาอังกฤษนี่ค่ะนะแล้วก็อยู่ที่ไม่เอกไทยตัวนี้ค่ะตัวแดงๆเนี่ยพอแตกตัวนี้ก่อนแล้วก็ไปแตกตัวใดเนี่ยตัวนั้นก็ที่กลายไปเป็นตัวพัดค่ะมาจำตัวค่ะเนาะเหมือนกับว่าเราต้องการพิมพ์คำว่า อ่า พิมพ์กำว่า วัดนะ ใส่ ว ใส่ตัวพิเศษ แล้วก็ใส่ ดะ มันได้ไปอยู่ตั้งใต้แตน วัด อ่า ราชฐาน นี่ครับ พอใส่ไม้กา ฐานมันหางหน้า มันก็ต้องพิมพ์ตัวพิเศษ แล้วก็ใส่หน้านอก โห นี่ครับ ใส่ตัวพิเศษ ใส่ว่า โคง ใส่ คาไข่ ขยักก่อนก็ได้ครับ แล้วก็ใส่ตัวพิเศษ ใส่ว่า ใส่งะ เมือง นี่ครับ ต้องใส่มาก่อน ก่อนใส่ไม้เก๋ อันนี้หลักการกันนะ แล้วก็ใส่ไม้กือ ใส่ตัวพิเศษ ใส่งะ เจง ใส่จ้า ตัวพิเศษ ยะ งะ ตุง นี่ครับ วัดราชฐานหัวโข่งเมืองเจียงตุง อันนี้หลักวิธีการแต้มกันนะ แล้วก็สามารถใจ๊ได้ตุ๊กตี้ในเครื่องแม็กค่ะ แล้วก็หรือเสนี่ใน เฟซบุ๊ก ในตี้ต่างๆ ก็สามารถใจ๊ได้ค่ะ เฮาสามารถอู้จ๋ากั๋นได้ในเฟซบุ๊ก สามารถอู้จ๋ากั๋นได้ในอีเมลต่างๆ ค่ะนะ อันนี้ก็สอนวิธีลงไว้ค่ะ แต่ถ้ากันว่าไผเข้าไปยาวๆ บ่หันเตอก็ต้องขออภัยกันนะ คำเดียวลิงก์มันลงเตอ เพราะฉะนั้นที่หันว่าในกลุ่มจาวเมืองขืนของเฮาก็สามารถอ่านภาษาขืนของเฮาได้ ตี้เขาแต้มไว้ ตี้เขาลงไว้ ทุกสิ่งทุกอย่าง สามารถอู้กั๋นได้ค่ะ โอเคค่ะนะ นี่ก็เป๋นวิธีก๋านลงฟอนต์ภาษาขืนในเครื่องแม็กแอปเปิลค่ะ ไผมีปัญหาตี้ไหน ติดข้องตี้ไหน บ่หมอ ก็ถามเข้ามาได้กั๋นนะ แต่ย้ำอย่างนึ่งว่า สำหรับเครื่องแม็กเป๋นอย่างนึ่ง เครื่อง พี ซี คอมพิวเตอร์ทั่วไปนั้นเป๋นอย่างนึ่งค่ะ บ่เหมือนกั๋นค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาตี้ดาวน์โหลดในเว็บไซต์นั้นมาลองนั้นก็ขอตวยดีๆ ตวยแคมๆ ค่ะ เอามาใจ๊จอมกั๋นได้กั๋นนะ ก็ขอฝากไว้กั๋นนี้ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ